เคยว่ายน้ำไหมถามหน่อย
ถามมาเลย
ว่ายน้ำท่าไหน ใส่หมวกกันน็อก
ท่าผีเสื้อ
ไม่ใช่
แล้วมันท่าอะไรล่ะ
ถ้าจะบ้า มดอะไรเอ่ย กัดเจ็บที่สุด
มดแดงไง
ไม่ใช่ มดทรยิต มิตรทรยศ มีชมรมหนึ่งที่ชมรมดนตรีกลัวที่สุด ชมรมนั้นคือชมรมอะไร
มันก็ต้องชมรมมวยไทย
ไม่ใช่ ชมรมจิ๊กซอว์รถโตโยต้ารุ่นไหนที่เล็กที่สุด
โตโยต้าสตาร์เลต
ไม่ใช่ โตโยต้าอันปี๊ดมีคนยืนอยู่หน้าผา 10 คน มีคนยืนอยู่ถามว่า คนไหนจะตกหน้าผาเป็นคนแรก
คนที่หนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนที่เก้า